ลอง
เย้จ้า กล้องอยู่นู่นกล้องอยู่ทางนู้นครับคุณนุ๊กธนดล
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีเถอะเนาะ โอ้ยเนาะบ่เก่งใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยทรงยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จืดระวังไว้ดีๆ ลินดีกีฟรีสไตล์
กี่ฟรีสไต ล์ห้ามใจบอกให้เคิมไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย ข่อยบ่เกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนแต่ถ้าเมาแล้วเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับไป
แค่ออกมาถอนเกือบไปนอนร้านเรา ออกมาจีบเบาเกือบมันเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไหวโตทันตั้งใจว่าสิเมากระโดกเหล่าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยกะเสียวสั้นหลังจังแม่นเปิดเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา หา อย่าไปว่าเขาเด้อเขาไม่ได้ตั้งใจดอก เด้อนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อีหยังเนี่ยนี่มันเป็นจังไดก่อนเหรอ
โอ้อย่าว่าอย่าว่าเขาแค่มาเล่นมากินซื้อ
มันเป็นจังได ผู้สาวเสือขาวนั่นน่ะ
โอ้ยบ่มีอย่างดอก
เสือเสือขาวตาหักตาหักแม่นบ่ ก็ตาหักอีหลีเอ้าเบิ่งมันเฮ็ด
อย่าว่าเขาเด้อเขาไม่ได้ตั้งใจแกปเปอร์พาเขามา
ผู้สาวเสือดำหรือเสือขาวนี่
แมน เสือขาว คอย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนอีหลี
บ่แม่นหรอก
บรรยากาศดีเลยออกมาถอนแต่ว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด
เด้อค้รับ
อครับ แค่นี้อีหลีแค่ออกมาถอนเกือบไปนอนร้านเหล้า
มันถอนซื่อๆเนี่ย
ออกมาจีบเบาเกือบเป็นเข่าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มใหม่ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไหวโตทัน
ตกลงเสือขาวหรือเสือดำเนี่ย
ตั้งใจว่าสิเมากระโดกเหล่าเปียวเปียวแล้วเกือบจึกใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจังแม่นเปิดเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา
ย่านนะ เศร้าเศร้าเศร้า แค่ออกมาถอนเกือบไปนอนลานเราออกมาจิบเมาเกือบเป็นเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อดำเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวแถมถึกใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจะแม่นจะเป็นตาสังแจน้อน้องละอยากให้เจ้าเฝ้าสา
บอบอบอ
หา อย่าไปเฮ็ด
มึงเฝ้านี่เด้ออีบุญสาวเสือขาวมาเสือดำ
กับผู้อื่นเด้ อ
เขามาเกี่ยวดิ
เกียว
มาเข้าเดียวนึง
เกียวน่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ผู้สาวเสือดำน่ะเสือดำหรือเสือขาว
โอ้นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ขอขอโทษเด้อขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
โอ๊ย อย่ามากวนได้ไหมเขาเล่นดนตรีอยู่จะมา อะไร
ผมขอโทษนะครับเรื่องผัวผัวเมียไปคุยกันหลังจอ คอนเสิร์ตผม
คือพี่มาพี่ตั้งใจมา
พี่ครับผมขอผมขอโทษจริงๆนะครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ตอนนี้
สร้างฟิลบรรยากาศดูสิ
คือมันมีผัวกับเมียคู่หนึ่งครับมามายืนอะไรกันก็ไม่รู้
ก็คุณไปเอาแฟนเขามาเป่าโหวตได้ยังไงเนี่ย
อะ
เขาตามกลับมาเนี่ย
แมนยูแมนยูเด้ แมนยูแมนยู
ไม่ต้องห่วงไงไม่ดูก็ได้แมนยูยังไงก็ ตึกยิ่ง
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
<laughs> ห้วย
เออลิเวอร์พูลก็ได้
สายสายลูก
เฮ้ยอะไร
เอาสักสองคำไหมลูก
พี่ทีมอะไรนะ
สลอลูกสล
แมนยูแมนยู
พี่ทีมอะไรนะ
อ
ลิเวอร์พูล
บ้านแตกสลายขาดแล้วก็ว่าวันนี้
ทำไมคะอยากตบผีหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เราอยากตบผีไหม
เฮ้ยพวกเราไม่อยากตบผีหรอกแต่พี่เบสอยากตบผี
ตบปี
โอ้ไม่ใช่วะ เอออันทีมห้องผีนี่วะ
ใช่ก็บอกว่าจะตบผีไงตบผีกันไหม
เอ๊ะ ไม่
อ้าว
ขอโทษนะครับเอาป้าเขาออกไปหน่อย
เอ้ยอย่าไปไล่ป้าเขาสิ้เขาไม่ใช่ป้านะเนี่ย
เฮ ย คู่นี้คู่นี้เนี่ยมาบ่อยจังเลย มา
สาย
คุณหาเพลงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมร้องคนของใจ
มาทำไมพี่ถามเลยสิมาทำไม
เจ๊
ดัดจริต ไป
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
ตอแหลไงไปไป
นี่ไงอีเจ๊จะไปว่าเขาไง